ไปไหนเนี่ยกลับมาช้าจังเลย
อะไรเนี่ยมาถึงอารมณ์เสียเลยพูดดีๆดิ
ก็จะให้ช่วยทำงานบ้านให้หน่อยเดี๋ยวจะออกไปข้างนอก
ทำอะไร
ไม่กี่อย่างหรอก
ลองพูดมา
กวาดบ้าน
เออเดี๋ยวทำให้
ถูบ้านด้วยล้างจานซักผ้ารีดผ้าแล้วก็รดน้ำต้นไม้
ทำไมมันเยอะจังอะ
เยอะตรงไหนนะนี่ ทำให้หน่อย
แล้วมันไม่ช่วยกันทำอ่ะ
เดี๋ยวจะออกไปตัดผม ก็นิวจองคิวเขาไว้
วันอื่นก็ไม่ได้
ก็จองวันนี้จะให้ไปวันไหน
เออ
ทำเร็วๆด้วยเดี๋ยวต้องไปขายของเดี๋ยวก็ไม่ทัน เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบกลับ
ใช้จัง ใช้ได้ใช้ดีเลย
สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรักหรือเป็นแค่เพียงขี้ข้า ได้โปรดบอกมา บอกให้รู้อย่างเป็นทางการ จะใช้โคกสับอย่างเดียวใช่ไหมนี่มึงเป็นเมียหรือแม่กูโปรดมองอีกที ว่าคนคนนี้ ไม่ใช่ลูกมึง
บ่นอะไร เมื่อกี้บ่นอะไร
เปล่าแล้วแล้วแล้วไหนบอกว่าจะไปตัดผมไงนิว
ลืมกระเป๋าตังค์ นี่เข้ามาถ้าไม่เข้ามาก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าบ่นอย่างเงี้ย
ก็ ก็ ไม่ก็โหก็ใช้ตั้งหลายอย่างนิวใช้อย่างกับพี่เป็นลูกเลยอ่ะ
ไม่รู้ล่ะใครดูดนมกูเป็นลูกกูหมดแน่
นมอะไร
นมกล่อง
โอ้ย